สวัสดีครับ ผมชื่อบาวีเหตระกูลแล้วผม
เจ๊ เจ๊
จะโชว์เธอ Kumon Speedrun
วัวบอกแต่ได้ไป
E8A ทบทวนถึงระดับ E
ไอ้จะเงียบเดี๋ยวนะไม่โหยนอนเงียบอีหมาเลย
แล้ว E11A การบวกเศษส่วนบทที่ 1 มันก็คือแบบนี้นี่แหละ
ไอ้โซน อีน้อยไว้แปะเอีย
เดี๋ยวเราโชว์ให้
อีแปะไม่เอาอะไรนะมีแต่วัน
later on
น้อยน้อยครั้งกู
ยังไงเริ่มอันนี้กันเถอะ ดูเวลาก่อน เช่นแรก
เหมือนกับว่า
ตอนนี้เวลา สามทุ่มสิบเก้า เรา
มาทำการบ้าน
จะเริ่มตอน
จุทำการบ้านใช่ไหมให้มาทำการบ้านแล้วจุแปรงฟัน
สามทุ่มเก้า เริ่มเลย
ทำการบ้าน
สี่อันเนี้ย
แปรงฟัน
3
แปรงฟัน
รู้คำตอบบอกเลยนะ
แล้วจุ
เช็คกี่ก่อนนะ
อย่างนี้แหละ
4
ไม่เอาไม่ว่าแล้ว
ก็ได้0ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็ต้องเติม 4
ว่างแล้วสบายสบาย เดี๋ยวก็กิ้งไปกิ้งมาก็หลับ แต่พักนี้หลับ
205
พักนี้หลับบางพักไม่หลับบางที กินทั้งคืน
โอเค
เออพักนี้รู้สึกหลับ
246
ได้หลับไหม
ก็ได้2
เออ ของความดันอะไร บางอันนี้จุเจียเตรียมเปี๊ยบมั่ง
ไม่ใช่ เพราะมัน เกินอะ
กินของหวานมั่ง ไม่นะแม่ดูเจีย
52
น้ำเย็นใครจะบอกเลยแบบ ใส่โซดา อะไรอย่างเงี้ย โกโก้ก็ดีซื้อมาแล้วก็ชงกิน แต่ไอ้ชงมันจะมีนมมีอะไรเหมือนนั้นที่จะยังบอกยังกิน two in one โกโก้โซดา
มันก็จะเป็นเขียน5
two in one ก็บอกเจี๊ยนะ กาแฟอะไร two in one ก็บอกเลยจี
7
เออก็ดีเนี่ย เออ เออ
364ไป
เออ
ถ้าถือว่าเราผิดเขียนในคอมเมนต์ เกิน
เนาะ โอ้ยน้ำตาลปี๊บซื้อมาไอ้น้ำตาลตก เออใช่ แค่แก่พ่อนะ
จะเป็น54
ถ้า เอออีหนับหนับนะ ไม่แข็ง ถ้าแข็งจะไม่แท้
มันจะเริ่มออกง่าย
น้ำตาลก้อนน่ะเหรอ
ผมน่าจะผิดตรงนี้
เออ
ถ้าเจอว่าคำตอบถูกคืออะไรบอกมาในคอมเมนต์
เออ เออ
หนึ่ง
เออ เออ ใช่ หลังไอ้จุลวดหมูหลังไอ้ปอกแป้งเสียวเจี๊ยจุเอามายำ
สอง
หลังไอ้โดน แป้งหรอก โอ้ไม่ต้องซื้อไว้หรอกอืม ราชบุรี
ถ้าใครรู้สึกสนุกกับวิดีโอนี้
เออ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมนะ
ราชบุรี ใส่ที่ใช้โก้ไอ้ตาพึ่งของสุรินทร์หอเจี๊ย
แต่ยังไม่จบ
เจี๊ยราชบุรีหอเจี๊ย แต่เดี๋ยวนี้ไอ้ ตาพึ่งบางทีก็ยังกินใน
มันแปลว่า if you enjoy this video,
ห้างบางห้างก็มีนะ
please
และ
press like and subscribe to my channel
ยังกีไอ้วุ้นเส้นท่าเรือก็ใช่นะบางห้างก็มี
if you are only enjoying the video.
ไอ้วุ้นเส้นนาเห็นใจนะ ก็ไม่ค่อยอร่อยสู้ของท่าเรือไม่ได้ท่าเรือจะนุ่มนะ เออนุ่มอร่อยนะมังกรอะไรอะไรของหอเจี๊ยะมันกระด้างกระด้างนะ
หนึ่งร้อยสิบ
มันแค่แบบโบราณเนาะ เดี๋ยวหอเจี๊ยะ ก็แต่เจอท่าเรือเนาไงแม่สา แล้วจะ ซื้อมาทีเยอะๆแล้วจะ เออหลังไอ้จุโอ้หลังไอ้จุบอ นั่นก็นานๆไปทีนะ
อันนี้อ่ะก็คือแบบคนอาจจะเจอน้อยหน่อยแต่
หลังไอ้นานๆค่อยไปเดินจะโอ้ยอยากจะซื้ออะไรส่วนตัว
อ่านโจทย์ให้ฟัง จงแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวน
พวกเกี่ยวกับกลับบ้านนะ
คละหรือจำนวนเต็มเค
โอ้ยจุเคยจะขี้เกียจ
เริ่มกัน
แล้วน่ะไม่เอานะจะ บอกเหอะหรอกบอกเมื่อกี้หรอก
มา
เออเอาเมื่อกี้ไปซื้ออะไรที่ยังกับตลาด
เช่น 2 ส่วน 3 ใช่ไหมเขียนเป็นอะไรเต็ม 9 9ลบ 7 ได้กับอะไรก็ได้เขียน
แล้วเราอยากซื้อ บางทีไปซื้อแป้งกรอบซื้อนี่ ไอ้
เลข9 ลบอะไรก็ได้อะไร
เพราะว่ามันน้ำมวยเราเนี่ยเรามีมีอะไร
อะไรเหลือเลขแบบเนี้ยแต่ไม่มีเวลาอธิบาย
ใช่ก็กินได้ โอ้ก๋วยเจี๊ยบนะโอ้แต่
ใน Google นะ
หมอโบยนะ
ว่า
แต่ที่ละหมอโบยนะแล้วแต่ซูโกกันหมอโบยแต่ก๋วยเจี๊ยบ
จำนวนคละหรือจำนวนเต็มแปลว่าอะไรอันนี้คือจำนวนเต็ม อันนี้คือจำนวนคละ
เพราะว่าก๋วยเจี๊ยบนะแต่เจียด้วยหมอโบยนะ
เห็นไหมอันนี้คือตัวเศษ
แต่ ตู้กันสองตู้
อันนี้คือตัวส่วน อันนี้ก็คือตัวเศษ
แล้วผลไม้ก็เต็มไปหมดเลย ก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆทำให้เขากินกัน มาปั่นมั่งมะม่วงมาปั่นมั่งแล้วก็จับดีแต่ปรุงอะไรไง โอ้ผลไม้ซื้อไว้เยอะ
อันนี้ก็คือจำนวนเต็ม ไม่เต็ม
เยอะของกินนะเยอะจริง และขนาดวันนั้นนะของกินเยอะ แล้ววันนี้ซื้ออีกแล้วซื้อส้ม แล้วเจ็กเซียว ถึงแค่กับเอกโหอะไรนะเจ็กเซียวกันนอแบบถุงละร้อยชิ้น และส่วนถุงโหคือสั่ง เย็บ
จงแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละหรือจำนวนเต็ม
แล้วก็ ซาแบบโหแต่คนละยี่ห้อ
มันก็เหมือนเดิม
แต่ซัวเอกโขไอเอกโขนะหวานเปรี้ยวอร่อยมาก แต่อันนี้แต่กี้แกะมากินนะรู้สึกมันจะหวานอย่างเดียว เออ อีเอกานะใส่ กล่องหนึ่ง18ลูกว่า อีใส่เป็นถุงนะ
ขอแป๊บเดียว
ลูกละถุงนะเป็นถุงนะถุงสีทอง แต่อีเกนอีเอกานะเหมือนกับว่าทำคน ทำไมได้ไม่เคยกินนะเดินไปเดินมาถ้าวางตามโลตัสนะคนไม่ซื้อหรอกเพราะมันเหมือนกับฟอ
อันนี้ก็คือจงแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน
ผิวมันอะ ไม่เหมือนกับว่าผิวหนาแต่เหมือนกับแฟบอะ
ใช่ไหม คูณอันนี้ก่อน
ผิวมันเปลือกมันจะแฟบลงไปอย่างนั้น
แล้วบวกกับตัวข้างบน
เออแต่มันเนื้อมันอร่อยมาก
เช่น
แต่
ก็มันก็จะเป็น 7
วันนี้ซื้อไม่ค่อย
อันนี้
มันได้แต่ของ
เขียน 5ก่อนเอา5มาคูณกับ
ไม่เกี้ย แต่ว่าหน้าเอกให้อะ
2แล้วบวกกับ4 ก็ได้ 14ใช่ไหม
กินแล้วติดใจ แล้วอยู่สั่งที่ตลาดไทย อันนี้แค่คนละยี่ห้อ เออคนละยี่ห้อ เกียว เคย
ผมจำได้เพราะผมเคยทำมา หลายรอบแล้ว
ก็มีอ่ะ อุปกรณ์ ไป ผมบอกสองคนก็พอรู้เรื่องนะ บอกชื่อบอกอะไรก็พอรู้เรื่อง
ลองทอนเป็น
ถ้าคุณประกอบ
ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำในขั้นตอนเดียว
ไม่ใช่
เธอดูก่อน
ชื่อพูดอะไร
อันนี้ ต้องเป็นแม่ที่ต่ำสุด จะทอนได้ เช่น อันนี้แม่2 ต่ำสุด
อืม
ก็คือ ต้องเท่ากันด้วยนะ ไม่ใช่แค่แต่ข้างบนแล้วข้างล่างไม่เหมือนกัน
แถวนั้นน่ะจนใจเย็นด้วย นี่แหละ อืม ใช่ ชีวิต เออ อ่า
จำนวนเยอะจำนวน
เจมันไอดีแบบนี้ จะง่วงแล้วไปนอน
ก็สามารถเขียนแบบนี้หลอกก่อน
จะได้พักผ่อน จ้าสวัสดีจ้าเทคเกียร์เทคเกียร์ไว้เจอกัน จ้าสวัสดีจ้า
ได้ตองคิดได้ตอง
จะปิด จะปิดเลยเสียง
ก็กลัวผิดเหมือนกัน ทำไมหัวเราพอ คนที่เก่งคณิตศาสตร์กดไลค์คนที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์กด Subscribe
พี่ต้องกินน้ำเยอะๆคอแห้ง
คนที่ฉลาด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้VeeFunnyKids เลย10 20 B 21 30ขอถ่ายวิดีโอ ชีตไม่ต้องหยุด V วันที่3 2 1ไปอันนี้ก็คือ เป็น Teacher ฟิลิปสอน ครูของผมก็คือ Teacher ฟิลิปชัดๆง่าย ไม่มีอะไรต้องตัวส่วนมันไม่เปลี่ยนตัวเศษต้องเปลี่ยน หน้าต่อไปและ ปฏิเสธความแห่งปฏิบัติความโรคจิต ชัดๆ ง่าย แถมแมททาเลนถอด ขอบคุณ ดูตัวอย่างแล้วเธอจะเข้าใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ใครปิดประตูดัง อย่าให้น้องเรามารบกวนขอวาง ก็จะเป็น7 5เราอาจจะเอา7มาลบกับ5แล้วจะให้ตัวส่วน แล้วก็เขียน1เพราะมันเกิด รู้แต่ไม่แสดงวิธีทำ อาม่าเราไอ เสียงเขาก็จะเข้า แทน ถ้าเธอและ ชอบ The Amazing Digital Circus กดไลค์หรือ หมายถึงกดแชร์ สุดท้าย ก็ได้โชค ยังไม่เสร็จห้ามเข้า น้อง
ไม่มีอะไรถาม
อะไร
มาป๊าป๊าขอเล่นบ้างไหม
ยัง
ขอเล่นมือถือ
ถ่ายโย
เฮียถ่ายวิดีโออยู่
ยังขอเล่นมือถือได้ไหม
มานี่มาเร็ว
เพื่อเงิน
ขอเล่นมือถือได้ไหม
ยังเก่าห้องก่อน
วิมานี่มาใส่กางเกง
<coughs>
หันมาหามาก่อน
นี่นะ อยากเล่นนะ ป้าขอเล่นมือถือได้ไหม
แปรงฟันเสร็จก็ไปเล่นกัน
ใส่กางเกง
ป้าบอกอนุญาต
เขาจะโชว์จู่ในแคมป์
เนี่ยถ่ายวิดีโออยู่
ป๊าป๊าเล่นมือถือได้ไหม
ได
มันไป้ ออก
ได้ เฮียเดี๋ยววิดีโอเฮียจะโดนแบนเปล่าไม่รู้
ขอเล่นมือถือได้ไหมอ่ะ นิดเดียว
อะไรอ่ะ
เงียบ
เมื่อกี้พูดจาไม่เพอเลย
ทำไม
เงียบแล้วรอ
อ่ะเร็วๆทำต่อ
มา ป๊าป๊าบอกเล่นมือถือได้
ก็เงียบถ้าเงียบไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่น
กลัวโดนโชว์ใน กลัวโดนโชว์จูในแคมป์ก็เลย
มาไปเล่นเลยไป
ขอไปเล่นดำเลยได้ไหม
มานั่งรอ นั่งรอ
รอ
นั่ง
รอ
โอเค
รอ
เสร็จหรือยัง
ยังอีกนาน
มันมีหน้าเยอะจัง
นั่งสมาธิรอก็ได้
ถึงอะไร
20
เอาไปที่ถึงเช้าเลยนะ
ก็กลัวโดนแบน
1 to 20 เอง
ขอนั่งจักรจี
เอาไหนเขา 1 to 20 ก่อนเร็ว
จักรจี มานั่งจักรจีน้องไม่จังเขา ไม่
ไม่ป้าทำงานอยู่
มาต้อง ไม่ป้าต้องใช้สองมือ ไม่ใช้สองมือได้ไหม
รอแป๊บเดียว
ขอใช้สองมือ
ไปไปไป
ใช้
มานี่มานี่เร็ว
สอง
ไปเล่นไปเล่นไป
มือ
โชคร้ายมาก
ไปเล่นมือถือไป
ๆนั่งอยู่เฉยๆรอ รอ
ป้า ออกจาก
รอ
เดี๋ยวเสียงเข้าไปใช่ไหม
กัน จี
My little brother is ruining the video.
อ่ะเขา 1 to 20 เร็วคนเก่ง
ไม่ อยากให้จักอยากให้อาจารย์จี
งั้นก็ไม่ต้องเล่นเลย
แบบเขา ไม่ ป้าต้องมา
อ่ะ
อ่ะดิ้นไปร้องไปไม่เป็นไรมาไม่ให้เล่นแล้วจบ
อยากให้อยากเล่นโอ้
เงียบสิ
ป้า
เงียบ
ป้าหนูไม่อยากเล่นครับ
ไปสิไปห้องเล่น
อยาก
เงียบ
อา
น้องร้องไห้
จัง อยากอาบฟ้า
เสร็จ
ฟ้าอยากอาบฟ้า
9 นาที
ป้า
สวัสดี บ๊ายบายเพราะน้องเราเริ่มจะร้องไห้ เราอ่ะก็เลยต้องหยุดวิดีโอแต่ไงเรามีชีต2อันเหลืออีกเยอะแต่ผมจะไม่ถ่ายเพราะเดี๋ยว storage เต็ม